สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่อง YouTube ช่องนี้ครับผมช่องนี้ชื่อช่องว่าร้องเองแต่งเองจ้า ผมได้ยินข้อมูลมาจาก ช่องคุณยานกร Channel ต้องขออนุญาตที่เอ่ยนาม คุณยานกรนะครับเพราะว่าช่องนี้เป็นช่องที่ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวสารบ้านเมืองได้ดีจริงๆเพราะคุณยานกร Channel เป็นใครครับ เป็น ข้าราชการ ผมจำไม่ได้แล้วว่าอยู่อะไรตรงไหนยังไง ท่านได้เอาเรื่องที่เป็นประโยชน์แก่บ้านแก่เมืองมาออกอีกแล้ว เมื่อหลายวันก่อนนะครับ ผมก็เพิ่งไปดูข้อมูลมา ไม่รู้มันเป็นความคิดบ้าๆบอๆอะไรของรัฐบาลอีกแล้ว ที่มีโครงการ แจกเงินผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่60 ปีขึ้นไป ไล่จากเดือนสิงหาคม ขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงเดือนมกรา ในปี 2508 ซึ่ง มันจะมีแยกกันอีกครับคือ กุมภาถึงสิงหาเนี่ยเขาจะแจกเป็นขั้นบันได ส่วนมกราคมขึ้นไปเขาจะแจกทั้งหมด800 บาท ให้แก่ผู้สูงอายุ ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย หรือเรียกบัตรคนจนนั่นแหละของเดิมอ่ะ ทีนี้ รัฐบาล ทำแบบนี้ เพื่ออะไรครับ มีประโยชน์อะไรครับ แล้วคนอื่นนี่เขาถือบัตรประชารัฐนี่เขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยใช่ไหมเขาไม่ต้องใช้เงินใช่ไหม คุณเสื้อแดงทั้งหลายครับ ถ้าบังเอิญผ่านมาฟังคลิปนะฟังไปเรื่อยๆอย่างข้อความที่ผมได้ยินมานะครับตรงๆเต็มๆก็คือ คนที่เกิดก่อนปี 2508 ขึ้นไป จะได้เงินจำนวน800 บาท แต่มีการแบ่ง จ่าย3วันคือ16 17 18 กันยายน วันที่16 กันยายนจะจ่ายคนที่เกิดก่อนปี 2496 จำนวน800 บาท วันที่17จะจ่ายคนที่เกิดปี 2496 ถึงปี 2502 800 บาท วันที่18จ่ายคนที่เกิดตั้งแต่ปี 2502 ถึงปี 2508 จำนวน800 บาท และผมคิดว่าในวันที่18นั้น ก็จะจ่ายคนที่เกิดตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนสิงหาคมให้ด้วย แต่ใครที่เกิดเดือนกันยาถึงเดือน ธันวาคมปี 2508 ไม่มีสิทธิ์ได้เงิน คนอื่นที่ถือบัตรประชารัฐก็ไม่มีสิทธิ์ได้เงิน แล้วคนแก่ที่ตกหล่นจากสิทธิ์บัตรประชารัฐก็ไม่มีสิทธิ์ได้เงิน แล้วการแจกครั้งนี้ก็ไม่รู้ว่าแจกไปเพื่ออะไร มีเหตุอันควรอะไรต้องให้แจก ในขณะที่คนดูคลิปครับผม เงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาท ยังไม่มีใครได้เลย ทำไมนิ่งเงียบไม่ยอมพูดไม่ยอมบอกให้รัฐบาลจัดการเรื่องนี้ก่อน ย้อนกลับไปเมื่อ1 ปีที่แล้วในเดือนเดียวกันคือกันยายนปีที่แล้ว ผมได้รับเงินจำนวน 10,000 บาทผ่านบัตรประชารัฐ ของลุงตู่ และเป็นการโอนผ่านพร้อมเพย์ด้วยบัตรประชาชนของลุงตู่อีก ถ้ารอบนี้เป็นไปได้อยากจะฝากไปถึงใครก็ได้ช่วยบอกรัฐบาลที ว่าช่วยแจกเงินหมื่นให้ทั่วถึงอีกรอบนึงจะได้หรือไม่ ถ้าได้ ผมก็จะยกมือไหว้รัฐบาลและพูดว่า ขอบคุณที่พรรคเพื่อไทยและรัฐบาล แจกเงินหมื่นให้ ผ่านบัตรประชารัฐ ของลุงตู่ ด้วยระบบพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน ที่ลุงตู่ <coughs> ให้ ลงทะเบียนไว้เมื่อหลายปีก่อน หมายความว่าไงครับ ก็ผมพูดไปตรงๆว่าขอบคุณรัฐบาลไงที่แจกเงินหมื่นผ่านบัตรประชารัฐ และโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับ บัตรประชาชนของลุงตู่ สรุปคือตอนต้นฟังดีนะแต่สุดท้ายผมก็อวยลุงตู่อยู่ดี แต่ผมไม่ได้เอาลุงตู่เลยจะบอกให้ ผมคือคนไทยคนหนึ่งที่เห็นแก่ตัวหนึ่งอย่างคืออะไร รับเฉพาะผลประโยชน์ เท่านั้น ใครให้ผมรับหมด แต่พอถึงเวลาผมก็ไม่ไปเลือกเขาในการเลือกตั้งอยู่ดี ผมเอาแค่ผลประโยชน์ นะครับ ผมพูดถึงตรงนี้หมายความว่าไงครับ ผมหมายความว่า ถ้ารัฐบาลจริงใจจะแก้ปัญหาของประเทศหลายๆด้าน ตอนนี้เงินดิจิตอลวอลเล็ต ช่วยแจกคนที่ยังไม่ได้หน่อยเถอะครับ ทั้งคนที่ลงทะเบียนไปแล้ว อายุ 21 ปีถึง 59 ปี คนที่เป็นวัยรุ่นอายุ 16 ถึง 20 ปี คนที่ไม่มีบัตร ประชารัฐ ไม่มีสมาร์ทโฟนอายุ 21 ถึง 59 ก็ด้วย แจกเขาหน่อยเถอะครับแจกให้เรียบร้อย ถ้าไม่แจกเขา คุณก็ไม่ต้องไปแจกคนแก่อะไรทั้งสิ้นครับ เพราะต้นปีที่ผ่านมาคุณก็แจกคนแก่ไปแล้ว ตอนนี้คุณก็มาแจกคนแก่ต่อ แถมบีบบังคับว่าคนแก่ที่มีบัตรประชารัฐเท่านั้น คนที่ไม่มีบัตรประชารัฐไม่แจกให้ แล้วแจกครั้งเดียวด้วย ทีนี้ในเดือนกุมภาพันธ์ คนเกิดเดือนกุมภาพันธ์ปี 2508 ก็จะได้ตังค์เพียงแค่ 700 จากตั้งต้นคือ 800 ใช่ไหมครับ กุมภา700 มีนา 600 เมษา 500 พฤษภา 400 มิถุนา 300 กรกฎา 200 โอ้ยังพอใจชื้นหน่อยนะ แต่สิงหาคมนี่ให้แค่100เดียว เป่า5นาทีก็หมดแล้ว100นึงอ่ะ ให้ครั้งเดียวด้วยให้ทีเดียวด้วย เหตุผลตรงนี้ให้เพื่ออะไรก็ไม่รู้ ไม่มีประโยชน์แก่การทำตรงนี้เลยครับ แจกเงินไม่ครบ ตามฉบับลุงตู่เลยในรอบที่แล้ว รอบนี้ก็ให้ไม่ครบเหมือนเดิมอีกเพราะจะให้เฉพาะบัตรประชารัฐ ซึ่งบางคนสวมสิทธิ์บางคนก็จนจริง แล้วเอาไงล่ะครับ แก้ปัญหาอะไรได้บ้าง ที่ผมออกมาพูดตรงนี้ผมอยากให้คนไทยได้คิดว่า ตอนนี้เรากำลังมีปัญหากับกัมพูชาอยู่ จะแจกเงินตรงนี้ไปเพื่ออะไร แจกทำไมแจกให้เขาได้อะไรขึ้นมา แล้วแจกไม่ทั่วถึงอย่างนี้ก็ไม่ได้ผมเป็นหนึ่งเสียงขอคัดค้านว่าถ้าคุณยังแจกเงินหมื่นไม่ครบ องค์ประชุม ล้างไพ่แล้วแจกคนละหมื่นใหม่ได้ไหมครับ รู้ไหมมันดียังไง หลายคนจะได้เอาเงินหมื่นใหม่นี่ไปลงทะเบียนไม่ใช่ลงทะเบียนเอาไปลงทุนอะไรที่มันมีประโยชน์ อย่างตอนนี้ผมบอกแล้วผมกำลังเก็บเงินเพื่อจะซื้อจักรยาน3ล้อคันใหม่แทนคันเก่าที่ผมปั่นไม่ไหวแล้วเพราะมันปวดขาปวดน่องเหลือเกิน แต่พอมาดูรัฐบาลทำแบบนี้ผมรับไม่ได้จริงๆคือผมอยากจะได้เงินจำนวน เท่าไหร่ครับ 10,000 บาท แทนเลยครับ แล้วก็อยากให้ได้กันทุกคนด้วยไม่ใช่ผมคนเดียว แต่มีหลายคนพูดนะครับว่าการที่รัฐบาลออกมาแจกเงินแบบนี้ มันเป็นผลเสีย ทำให้ประชาชน ขี้เกียจทำมาหากิน ไม่อยากประกอบอาชีพไม่อยากทำงาน รอให้รัฐบาลโอนเงินมาอย่างเดียว ขอโทษเถอะครับ สมุดบัญชีธนาคาร ถึงมันจะผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนก็แล้วแต่ แต่คำถามคืออะไรรู้ไหมครับ ถ้าเจ้าของสมุดบัญชีไม่มีปัญญาจะนำเงินเข้าบัญชีด้วยตัวเอง คอยแต่พึ่งจมูกรัฐบาลอย่างเดียวคือให้รัฐบาลโอนเข้าบัญชีอย่างเดียว ไม่มีประโยชน์ ไร้สมรรถภาพ ผมเอง ก็ยังต้องเอาเงินเข้าบัญชีทุกเดือน ด้วยเหตุและผลคือบัญชีนี้ บัญชีธนาคารกรุงไทยที่ผมไปเปิดมาเมื่อปี 2559 ผมไม่รู้ว่าเขาจะโอนเงินสดมาให้ 3,000 อันนั้นผมพูดเรื่องจริงไม่ได้เฟกอะไรขึ้นมาไม่ได้เป็นเรื่องโกหก และก็ไม่ได้ทราบว่าจะมีอีกราคานึงคือ 1,500 บาท แต่พอมีการจ่ายเงินมาเรียบร้อยแล้วปรากฏว่ายังไงครับ รัฐบาลให้เงินแค่ 3,000 ที่เหลือผมก็ต้องมานั่งเสียเวลา ทำอะไรต่อ รักษาบัญชีด้วยตัวเองโดยไม่ได้ตั้งใจคือผมก็ต้องหาเงินโอนเข้าไปในบัญชีฝากเข้าไปในบัญชีเรื่อยๆเพื่อไม่ให้ธนาคารส่งจดหมายมาเตือนแล้วปิดบัญชีเอาเงินผม ในส่วนที่เหลือไปจนเกลี้ยง เพราะถ้าเราไม่ทำธุรกรรมกับธนาคารเกินครึ่งปีขึ้นไป ก็จะเริ่มมีจดหมายมาเตือนว่าให้เราไปฝากไปถอนไปอะไรก็ได้ ให้มันเคลื่อนไหวอยู่ตลอดผมก็เลยต้องพยายามทำให้สมุดบัญชีธนาคารเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาไม่งั้นผมก็โดนเตือน แล้วทุกวันนี้ก็เละเทะสเปะสปะไปเรื่อยเปื่อยคือเงินในกระเป๋าก็มีอยู่ไม่กี่ร้อย ยังไม่พอจะซื้อจักรยานใหม่เลยครับ อันนี้ผมมาพูดถึงก็ไม่ได้ดราม่าอยากจะขอเงินใครนะ อย่าเข้าใจผิดคิดอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าผมมาบอกหมายเลขบัญชีธนาคารแล้วเดี๋ยวคนจะต้องโอนมาเสมอไม่ใช่ แต่ที่ผมมาพูดตรงนี้คืออะไร ถ้ามีคนคิดว่าจะรอให้รัฐบาลโอนเงินเข้าบัญชีให้อย่างเดียวโดยไม่หาเงินใส่บัญชีไว้ ไม่มีประโยชน์ครับ คุณจะมีบัญชีไปเพื่อรอรับเงินรัฐบาลไม่มีประโยชน์เพราะรัฐบาลถังแตกไม่มีปัญญาจ่าย เงินของนามสกุลชินวัตรก็เยอะแยะแต่ไม่เอาออกมาจ่าย จ่ายสิครับจะได้มีประโยชน์ จ่ายผ่านไอ้เนี่ยพร้อมเพย์ของลุงตู่เนี่ย มันก็จบเรื่อง ที่ผมออกมาพูดตรงนี้ผมก็ไม่ได้มีอะไรกับใครทั้งสิ้นแต่ผมมองว่ามันไม่ถูกต้องที่ คนนับถือ พรรคเพื่อไทยเนี่ย จะนิ่งเงียบ นะครับ ออกมาพูดบ้างเถอะครับ ว่าประชาชนเขาเดือดร้อนกันทั้งประเทศอยู่แล้ว ถ้าจะแจกเงินเอาให้มันทั่วถึง คนละหมื่นอีกรอบนึงเอาให้ทุกกลุ่มเลยตอนนี้ กลุ่มไหนที่ยังไม่ได้ก็ล้างไพ่ให้เขาไปด้วยกลุ่มไหนที่ได้แล้วก็ถือว่าให้เขาเพิ่มไป มันจะได้สมเหตุสมผลขึ้นว่ารัฐบาลช่วยเหลือประชาชนแล้วใครได้เงินหมื่นไปเป็นเงินสด เอาให้เงินสดนะ เขาจะเอาไปกินเหล้าซื้อยาเสพติด เอาไปซื้อบุหรี่เอาไปเล่นการพนันมันก็สิทธิ์ของเขาไปแล้วเพราะคนประเภทนั้น เขาไม่ได้ต้องการที่จะทำให้ตัวเอง อยู่อย่างมีความสุขแต่ต้องการสร้างความทุกข์ให้ตัวเองคืออะไร คนติดยาติดเหล้า ติดบุหรี่ติดการพนัน ท้ายที่สุดคนเหล่านี้ครับ คนติดยาเสพติดบุหรี่ ติดเหล้า ตายทั้งนั้นครับด้วยโรคติดเหล้าติดยาเสพติดติดบุหรี่ ติดการพนัน ยิ่งตายเร็วเข้าไปใหญ่ถ้ามีตังจ่ายก็จบ ไม่มีตังจ่ายก็โดนกระทืบตายถ้าเขาจับได้ไม่มีอะไรให้เขา เห็นไหมครับ ไม่รักตัวเองกันทั้งนั้นแหละคนกลุ่มนี้ แล้วคนกลุ่มนี้ก็จะโดนคนเสื้อแดงออกมาพูดวิจารณ์ตลอดว่าไอ้คนพวกนี้แหละมันต้องการเงินไปทำอย่างนี้อย่างนี้ ซึ่งไม่ทุกคน อย่างถ้าผมได้เงินมา 10,000 บาทครั้งที่แล้วเนี่ยผมตั้งใจจะซื้อจักรยานใหม่แต่เผลอไปทำเงินหายจำนวน 6,000 ถ้าผมได้เงิน 10,000 บาทมาในรอบนี้ ผมจะรักษาเงินเท่าชีวิตเพื่อไปร้านขายจักรยานและไปซื้อจักรยานคันใหม่ ตรงๆและการจะขอบคุณรัฐบาลเพื่อไทยก็ขอบคุณที่เขาโอนเงินสด 10,000 มา แต่โอนเงินผ่าน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ผูกกับไอ้ที่เป็นบัตรประชาชนน่ะแล้วก็ อะไรต่อนะเดี๋ยว บัญชีที่ผูกกับพร้อมเพย์ของลุงตู่เห็นไหมครับ ผมจะพูดแค่นี้ไม่มีอะไรมาก ผมก็เลยอยากจะบอกว่าถ้าเดือนหน้าจะจ่ายเงินแค่ คนถือบัตรประชารัฐที่เกิดก่อนปี 2508 กับ คนที่เกิดในปี 2508 ในเดือนสิงหาคม ผมไม่เห็นด้วย จริงๆครับ ผมไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ มีความไม่เห็นด้วยอย่างรุนแรง เพราะฉะนั้น ถ้าจ่ายคนแค่ไม่กี่ ถ้าจ่ายกันแค่ไม่กี่คน มันประหยัดงบครับ แต่คนที่ไม่ได้อย่างผมก็ต้องออกมาพูดบ้างล่ะ ว่าแล้วคนอื่นเขาไม่ต้องใช้ไม่ต้องกินกันแล้วเหรอเงินน่ะ ถ้าแจกไม่ได้จริงๆผมแนะนำว่าอย่าแจกเลยครับ เพราะเงินดิจิตอลวอลเล็ตคุณก็ยังแจกไม่ได้ ผมเศร้านะครับ ที่คนไทยยอมเรื่องพวกนี้ได้ง่ายๆคนเสื้อแดงทั้งหลายที่ไปลงทะเบียนแอปทางรัฐไว้แล้วน่ะ ออกมากระตุ้นรัฐบาลหน่อยได้ไหมครับอย่านิ่งเงียบ ความรัก พรรคการเมืองพรรคใดพรรคหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ จะเป็นพรรค ประชาชนหรือจะเป็นพรรคเพื่อไทยหรือพรรคไหนก็แล้วแต่ เก็บความรักนั้นเอาไว้แล้วออกมาขอร้องให้นายกแจกเงินหมื่นให้ครบก่อนอันดับแรก เมื่อแจกครบถ้าดูแล้วว่าคนไทยอยากจะได้เงินหรืออยากจะแจกเงินเพิ่มก็ค่อยไปคิดกันทีหลัง ไม่ใช่ทำแบบโอ้โหเรียกว่ารอกัน เป็นชาติก็ไม่ได้ พอไม่ได้มันก็เกิดปัญหา ผมขออนุญาตเล่าเรื่องในอดีตให้ฟังหนึ่งเรื่องนะครับคือตอนนั้นผม รอเงินของรัฐบาล ที่เขาให้มา 3,000 น่ะ คือเขามาสำรวจแล้ว กระทรวงพัฒนาสังคมอ่ะ จ่ายให้กับประชาชนจำนวน 3,000 บาท แต่ของผมนี่ใช้เวลาเป็นโอ้โห 8-9 เดือนกว่าจะได้เงินน่ะ มันหมายความว่าไง ก็หมายความว่าเขาไม่ได้จริงใจกับการแจกเงินให้ประชาชนไง แต่พวกเขาได้เงินช้าไม่ได้ต้องได้เงินตรงเป๊ะตลอดเวลา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะคุยตรงนี้อยากจะพูดถึงตรงนี้ก็คือว่า อยากให้รัฐบาล คิดทบทวนการแจกเงินในเดือนหน้าใหม่ เพราะท้ายที่สุด คนที่ไม่มีบัตรประชารัฐแล้วตกหล่น ก็หมดสิทธิ์ได้เงินจำนวน800หรือที่ลดมาเป็นขั้นบันไดคือ700ถึง100บาทเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์ได้ แล้วคนอื่นๆที่ถือบัตรประชารัฐอยู่ก็ไม่มีสิทธิ์ได้เงินอีกนะครับ มันไม่เกิดประโยชน์จริงๆเพราะคุณแจกเงินกระจุกไม่ได้แจกเงินกระจาย คนได้ก็น้อย ทีนี้ให้คนแก่ไปเนี่ย โดยเฉพาะถ้าบอกว่าเกิดก่อนปี 2496 เขาก็คงไม่ได้อยากเอาเงินมาใช้นั่นแหละครับ เพราะมันเลยเวลาเขาแล้ว หรือคนที่เกิด ในช่วงปี 2500 ต้นๆนะครับ ปัจจุบันเพิ่งจะ60กว่าใช่ไหมมี หรืออาจจะไม่ถึงก็มี เช่นบางคนอายุ68อ่ะ เพราะเกิดในปี 2500อ่ะ เกิดปี 2500 ปัจจุบันก็อายุ68อ่ะ68ก็คือมันเลยปี 2508 ไปแล้วอ่ะ ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่า เกิดในปี 2508เกิดในปี 2500 แต่ไม่มีบัตรประชารัฐ เรียบร้อยเจ๊ง ฉะนั้นที่ผมออกมาพูดตรงนี้คือผมอยากจะขอร้อง เป็นกระบอกเสียงให้คนที่ยังไม่ได้เงินด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็ขอเป็นกระบอกเสียงให้แก่คนที่ถือบัตรประชารัฐและไม่มีสิทธิ์ได้เงินตรงนี้ด้วยส่วนหนึ่งว่า ถ้าจะแจกแบบนี้อย่าแจกดีกว่า ไปแจกเงินให้กับคนที่เขายังไม่ได้ดีกว่าครับ เพราะจำนวนผู้ที่ยังไม่ได้เงินตรงนี้ยังมีอีกมาก ไหว้ก็ได้ครับขอละครับ ถ้าคุณแจกเงินให้เขาไม่ครบอย่าแจก ถ้าคุณจะแจกเงิน ในรูปแบบนี้นะ ผมว่าไม่มีประโยชน์อะไรเลย แจกเงินไม่ครบอย่าแจก หรือแจก เฉพาะกลุ่ม อย่าแจก เพราะเอาเข้าจริงๆคนถือบัตรประชารัฐเยอะแยะมากมายวุ่นวายไปหมด แต่ไม่มีสิทธิ์ได้เงินตรงนี้ ผมก็เลยไม่เห็นด้วย ว่าไม่ควร ว่าจะต้องแจกแบบนี้นะผมไม่เห็นด้วย รู้สึกว่ามันจะค่อนข้างวนไปวนมา น่าปวดหัวดีนะครับก็จะประมาณนี้ นี่คือความเห็นส่วนตัวของผม ใครมีความคิดเห็นอย่างไร จะคอมเมนต์อะไรก็ตามสบายครับ ผมไม่ได้บังคับคุณว่าห้ามคอมเมนต์อะไรทั้งสิ้น เพราะคำว่าประชาธิปไตยฟังผมให้ดีๆนะครับ ประชาธิปไตยคือเคารพความเห็นต่างอย่างสร้างสรรค์ และเอาความเห็นต่างมาพัฒนา ต่อยอดให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลง ในระดับ ชุมชน ตำบล อำเภอ จังหวัด และประเทศ ถ้าเรามีความเห็นต่างแล้วต้องมานั่งทะเลาะกันทุกวันเนี่ย มันก็ไม่เกิดประโยชน์ แล้วกราบขอไปถึงคนรักพรรคเพื่อไทยเถอะครับ บอกนายกท่านด้วยว่าพวกผมยังไม่ได้เงินหมื่นเลย แจกผมด้วยครับ เงินดิจิตอลวอลเล็ตนะ แล้วบอกเขาด้วยว่าช่วยแจกเป็นเงินสดให้เหมือน3กลุ่มที่ผ่านมาด้วยครับท่าน เพราะผมจะไม่รับเงิน ระบบระบบที่เขาเรียกอะไรบิตคอยบล็อกเชนอะไรเขาอะ ผมไม่รับนะ อ่ะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมขออนุญาตไม่ยาวแล้วกันเดี๋ยวมันจะยาวไป20กว่านาทีได้แล้วมั้งครับ เพราะฉะนั้นผมขอสรุปตรงท้ายนี้เลยว่าผมไม่เห็นด้วยกับการแจกเงิน ผู้สูงอายุที่อ้างว่าเกิดก่อนปี 2508 นะครับ ตรงนั้นไม่เห็นด้วย เพราะไปไปมาๆแล้ว คุณกำลังสร้าง ภาระ ให้แก่คนที่เขา ยังไงอ่ะ ควรจะได้ตังค์แต่ไม่ได้อ่ะต้องมานั่งทะเลาะต้องมาเถียงกัน ผมไม่เห็นด้วยนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้เนาะ ผมขออนุญาตทิ้งท้ายแล้วกันครับ กับหมายเลขบัญชีธนาคารเดิม ย้ำไว้ก่อนนะครับ การบอกหมายเลขบัญชีธนาคารไม่ได้บังคับให้คุณโอนเงินมา คุณไม่โอนผมไม่โกรธเพราะมันเป็นสิทธิ์ของคุณ ผมไม่ได้บีบว่าทุกคนที่มาดูคลิปผมต้องโอนเงินมาให้ผมไม่เกี่ยว คุณไม่โอนมาผมก็ไม่โกรธคุณแต่ถ้าคุณจะโอนมาคุณจะคอมเมนต์บอกผมว่าโอนตังให้แล้วก็คือจบ ไม่ต้องบอกยอดเงินจำนวนเงินไม่ต้องบอกชื่อเสียงเรียงนามใดๆทั้งสิ้นเพราะสุดท้ายผมก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องทำในตรงนี้นะครับ ธนาคารทหารไทยธนชาตสาขาใหญ่ ธนาคารทหารไทยธนชาตสาขาใหญ่ ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี เลขที่บัญชี 3162628972 3162628972 บัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นนะครับไม่มีหมายเลขบัญชีอื่นใดทั้งสิ้น ใครมีอะไรจะคอมเมนต์ยังไงตามสบายนะครับกับเรื่องนี้ ผมจะมารออ่านคอมเมนต์แล้วก็พยายามจะตอบกลับทุกคอมเมนต์นะครับ มีอะไรไม่สบายใจตรงไหนก็ บอกกันได้นะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ยาวมาพอสมควรแล้วก็ประมาณนี้เนาะ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ